สวัสดีค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีไพ่คุณเลือกทั้งหมดสามกอง หนึ่ง สอง สาม นะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้คุณเลือกสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนใหม่ๆที่คุณเคยเจอ เจอจากการท่องเที่ยว เจอจากการผจญภัยนะคะ คุณไม่คาดฝันเลยว่าจะเจอแล้วคนแบบเออแล้วคนคนนี้คุณไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ หมายถึงนิสัย บุคลิก ท่าทางนะคะ เขาจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าประหลาดใจนะคะ ไม่เคยเจอคนแบบนี้นะคะอ่ะกองที่สองนะคะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงนะ แต่เป็นคนที่ทำอะไรช้า อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรักด้วย อายุอาจจะน้อยกว่าคุณ บุคลิกเขาจะนิ่งๆนะคะ นิ่งๆเงียบๆ แต่นิสัยน่ารักนะคะ ดูความมีความเป็นเด็กอะนิสัยบางบางมุมออกจะแนวจะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อยนะอ่าต่อที่กองที่สามนะคะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ คนนี้เป็นคนที่โดดเด่นมากๆ หน้าตาดีมีเสน่ห์มีชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบทำธุรกิจทำงานอะไรเป็นที่รู้จักนะ เขาจะมีความเด่นความดังในรูปแบบของเขาอะค่ะ คนคนนี้นะแล้วก็เป็นคนที่โอเคมีคนรู้จักเยอะนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ